สวัสดีค่ะ สิบเอ็ด HIGH-LOW Production นะคะ เนื่องจากว่ามี เอฟ ซี อยากจะชมตัวจริงบักจ่อยนะคะ ว่าตอนนี้ตัวใหญ่แค่ไหนแล้ว เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ นี่บักจ่อยจับผูกเรียบร้อยแล้ว วันนี้จะมาเกาให้นางนะคะ ชุบ นี่ จ่อยสำหรับความสูงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะวัดให้ เดี๋ยวไปวัดความสูงฝั่งนู้น อิ๋วสูงร้อยหกสิบห้านะคะ เอาจริงถ้าอยู่ฝั่งนี้มันอาจจะดูแบบ เตี้ยกว่า แต่ว่า จ่อยมันสูงขึ้นเยอะมากเลยนะ น่าจะร้อยหกสิบถ้าเทียบจากท้ายมันตรงนี้เนาะ น่าจะร้อยหกสิบกว่าๆได้แล้วอะค่ะ เป็นวัวที่ตะหนอกตั้งตรงมาก อือ สวยนะคะ เนื่องจากว่านางเป็นลูกของหนุ่มอลังการบวกขุนรามนะคะ ก็จะได้เนื้อตัวแล้วก็ความบึกบึนจากทั้งพ่อแล้วก็ทั้งตาของเขาเลยนะคะ อยากอยากให้ดูหัว อยากอยากให้ดูหัวจ่อย ดูกระบาลนะคะ มาดูกระบาลจ่อย กระบาลจ่อย นี่ หน้าหวานมากสวยมาก ทางเขาเขาน่าจะเหมือนพ่อนะ ทางเขาก็สวยนะลูกเนาะ เป็นวัวบาโบสที่ครบเครื่องนะคะ คือนางจะมี คลิปหูดำเนี่ย หูอาจจะไม่ยาวมากนะคะ แต่เรียกได้ว่ากลมกล่อมนะ ส่วนตัวคือชอบวัวบาโบสวัวสายขาวอยู่แล้วนะคะ มีคุ้มตาแหล่ <laughs> คุ้มตาดำนะคะ ตาหนอกตั้งตรงดำนะคะ ลึงดำข้อเท้าดำ อันนี้หางโคนหาง เฮ้ย รออีหลี รออีหลีเลยลูกชายคอยนี่ ฮับ หูจักความกับหูจักความ มักให้เล่นพร้อมเอง <laughs> สำหรับผู้ใดนะคะที่เพิ่งเขามาชมบักจอยครั้งแรกนะคะ อาจสิว่าท่านในหัวบักจอยเป็นลูกเต่าเร่าไผ่ น่าเป็นลูกของนุ่มอลังการเด้อค่ะพี่น้อง ส่วนแม่เป็นสายขุนล่าม แม่นางเป็นสายขุนล่ามจ้า หูกับว่ายากปันไดดอก แต่ว่าเนื้อโตนางนี่ เหมือนบรามันเลย เปล่าไปใส่เดี๋ยวนี้ลูก หน้ากระสวยหน้าทั้งดังคม อู้รอปานณเดชน์ อันนี้เบื้องบันถ่ายนะคะ หาง นี่ ปุ๊บ ใหญ่ก็มือหนังอยู่อีก สำหรับตอนนี้นางอายุเท่าไหร่หลายคนอาจจะสงสัย ขออย่านับก่อน ให้เบิ่งกระทู้ขาก่อนละกันนะคะ กระทู้ขาเป็นวัวที่กระทู้ขาแข็งแรงจ้ะ อึ๊บ นี่กระทู้ขาตรงมาก อันนี้คือจังขาหมูคากิเนี่ย <laughs> อายุเท่าไหร่นะจำไม่ได้ ถึงสามสิบเดือนยัง ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเดือน ประมาณยี่สิบเก้าเดือนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปโชว์ที่งานบรบือนะคะสำหรับใครอยากจะชมตัวจริงบักจ่อย สามารถชมได้ที่งานบรบือวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ เอฟ ซี บักจ่อยไปเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย